แตงแตงโว้ โอ้ my god ใหญ่มากค่ะแม่โอ้ย
อืม
เลิศค่ะแม่
โคตรใหญ่อ่ะ
ท่าน
เพ
หอื่ย
อนๆนะคะ
จากสุราษฎร์ค่ะนี่ค่ะพี่บุ๋มนะคะคนนี้คือพี่บุ๋มค่ะเนี่ยค่ะนี่ค่ะหอยตัวเท่าไหร่คะพี่บุ๋มมามือหยิบ โอ้โหตัวใหญ่กว่าหน้าอีกค่ะอลังการมากค่ะโอ้ใหญ่จริงเดี๋ยวเราจะไปแกะหอยกัน
ได้ไหมคะ รอบนี้ใหญ่แล้วก็แกะยากกว่ารอบที่แล้ว
นี่ค่ะ เราได้มา 15 ตัว ตอนแรกเราสั่ง10ตัวพอเราเจอปุ๊บเราก็ขอ15แล้วกันนะคะ
เดี๋ยวรอน้ำแข็งหน่อย ที่เหลือค่อยใส่เข้า
นี่ ใหญ่ๆ
อยู่นี่ครับพี่อม นี่ครับมุดอยู่ข้างล่างนี่ครับ
อันนี้มัน2ตัวติดกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ตัวเดียว
ทำอะไรอ่ะ
โอเค ตาใหญ่ไหมใหญ่ไหม
โอ้โห
นี่จ้า
หอยยั่วๆหอยยั่ว
คนภาคยั่วๆยั่วๆจ้ะเอ็นดู กลิ่นทะเลเลยใช่ไหมนี่คือกลิ่นทะเล
ใช่ครับกินทะเลสดๆเลย
นี่ คุณนายก็ถ่ายไปแล้ว เราจะเปลี่ยนน้ำหน่อยไหม
ไม่เป็นไรครับล้างตรงโอเคดีครับ
แล้วค่อยล้างอีกทีนึงเนาะ หนึ่งสองสามป๊อกนี่
ลองงัด
บิดแล้วเราก็งัด
บิดใช่ครับงัดออกมา
แตงแตงโว้ โอ้ my god ใหญ่มากค่ะแม่
ใช่ครับตัวใหญ่
โอ้ย
อืม
เลิศค่ะแม่
โคตรใหญ่อ่ะ
โอ้ตายแล้วพี่แตงไปเอานี่มาไปเอาน้ำแข็งในถังอะ
นี่ไงแฝนไว้
แกะเสร็จแล้วนะคะ นี่คือ
ไม่เนื้อนะอย่าลืมอย่าไปเผลอไปฉก
หอยสุราษฎร์ ยั่วๆเน้นๆ
ไม่ฉกแน่ ใส่เปลือกหอยไปไว้ไหนแล้ว
เทียบกับช้อนนะคะเพื่อนๆโอ้โหดูตัว
อ้าวถุงไม่ยืนไหนเอาถุงใส่เปลือกหอย
กุ้งถูกุ้งมาก็ได้
ใหญ่กว่าช้อนตัวเกือบเท่าจานแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะดูใครกินทั้งตัวจะดูต่อ
สุด สุดๆเนี่ย
พริกเผาจากน้อย
เดี๋ยวลองจะกินทั้งตัวดูนะคะ
เดี๋ยวนะ
แตงลองทำมาแล้วเข้าไม่ได้
ขอโฟกัสหน่อย
มันชิ้นใหญ่มากครับแต่ว่า
ได้อะ
ยังคะ
อืม
โอ้ยดู
อืม
จะทำได้ไหม
อืม
เรียบร้อยครับ
ไม่ได้
หนึ่งสองครับ
สายตาหลับตาเลย
อ้าว กินกันแล้วเหรอเรายังไม่
คำเดียว
เอาอย่างเอาละ
เฮ้ยจริงๆเราลืมมาอย่างรู้ป่ะ
เอาดิ มีน้ำโค้ก
เราลืมอะไรรู้ไหม จริงๆเขาต้องบีบมะนาวด้วย
มะนาวอยู่ไหนมะนาว
ใช่
ถูกต้อง
มะนาวเนี่ยตัวใหญ่ตัวเรื่องใหญ่เลย
โอ้แม่ไปแล้วโอ้แม่ไปแล้วโอเค
ก็มะเขือเทศไง